สวัสดีครับท่านสมาชิก ช่องนอกกรงนะครับ อันนี้ก็เวลาประมาณตี 3นะครับ ก็เมื่อกี้ผมมาเปิดดูก็พบว่า ออกอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่นะครับลูกนกเขาตัวที่ ยังไม่ออกเมื่อช่วงหัวค่ำนะครับ ตัวแรกออกประมาณ4 ทุ่ม ตอนนั้นตัวที่สอง กำลัง เจาะอยู่นะครับ กำลังเจาะ ผ่านไป นะครับตอนนี้ก็ตี 3ปรากฏว่าตัวที่ต่อก็ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วครบทั้งสองตัวนะครับ นี่นะครับ ยังเปียกอยู่เลยนะครับนี่ นะครับ ยังมีร่องรอยของ เปลือกไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันชัดๆนะครับ ผมไม่กล้าเปิดกลัวอุณหภูมิมันเสีย เพราะมันมีไข่นกกระทาด้วย นกไข่กระทาเพิ่งจะใส่เพิ่งจะควัก นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ สองตัวออกเรียบร้อยนะครับกับ ตู้ฟัก ไข่ผลิตเองนะครับ พอดีได้ ไข่ ลูกนกเขามา <coughs> ตอนที่ไป ตัดต้นไม้นะครับก็เลยมาฟัก นี่นะครับ สองตัว แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกเขา ลูกนกเขาไฟ นะครับหรือว่าเป็นลูก นกเขา ใหญ่ เป็นว่าเราจะมาเลี้ยงกันนะครับ มาเลี้ยงดูว่าโตขึ้นจะเป็นลูกนกเขาอะไรนะครับ นี่เครื่องพอออกไปข้างนอกแล้วก็เครื่องทำงานนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รบกวนก็เยอะนะครับให้เขาอยู่ในอุณหภูมิ ของเขา เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า นี่ก็ตี 3แล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยป้อนอาหาร ยังไม่ป้อนอาหารนะครับยังไม่ป้อนอาหาร เพราะเขาว่าจะต้องรออีกประมาณสัก13 ชั่วโมง14 ชั่วโมงนะครับหลังจากออกจากไข่ ถึงจะป้อนอาหารมื้อแรกได้ หรือไม่ก็รอให้เขาอึนะครับจากการศึกษาค้นคว้ามา รอให้เขาอึครั้งแรก แล้วก็ เริ่มป้อนอาหารได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ป้อนนะครับยังไม่ได้ป้อน นี่นะครับตัวใกล้มือนะครับตัวโตนะครับ นะ ออกประมาณ4 ทุ่ม ผ่านไปตีตามอีกตัวนึงก็ออก นะครับ นี่นะครับ เขาไม่มีแม่ไม่มีพ่อ ต้นไม้ที่ทำหลังก็ถูกทำลาย ก็เลยเอาเข้ามาเลี้ยงดูนะครับมาฟัก ตอนแรกก็ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าพอออกมาแล้วเราก็ต้องหาวิธีเลี้ยง ครับให้เขาเติบโตให้จนได้นะครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปของ เจ้าลุงนกสองตัวนี้ให้ดูกัน แล้วเรามาลุ้นกันว่าโตมา จะเป็นลูกนกเขาอะไรกันแน่ นะครับแต่เป็นลูกนกเขาแน่ๆไม่ลูก นกเขาไฟก็ลูกนกเขาใหญ่ ตอนนี้ยังการันตีไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็เห็นแต่ไข่มัน ไข่ก็สีขาวเหมือนกัน ก็เลยเอามาฟักนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ